วันนี้มูโก้จะพาทุกคนมาเปลี่ยนยางขอบกระจกโครเมียมสำหรับรถ Ford Ranger สี่ ประตู โดยอุปกรณ์ที่ใช้มีเพียง สอง อย่างเท่านั้น ได้แก่ที่งัดคอนโซล และประแจก๊อกแก๊กพร้อมหัวบล็อกดาวเบอร์ที่ ยี่สิบ ขั้นตอนแรกนะคะ ใช้ประแจก๊อกแก๊กขันน็อตตรงประตูบริเวณขอบกระจก จากนั้นนะคะใช้ที่งัดคอนโซล งัดเอายางขอบกระจกอันเก่าออก แล้วใช้มืองัดขึ้นข้างบนตามร่อง เพียงเท่านี้ยางขอบกระจกอันเก่าของเราก็หลุดออกมาแล้ว ต่อไปนะคะใช้เครื่องเป่าลมหรือผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาดคราบฝุ่นออก ต่อไปนะคะใส่ยางขอบกระจกโครเมียมกลับเข้าที่เดิม ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่ายางแต่ละเส้นใส่กับประตูไหน ให้เทียบกับยางเส้นเก่า หรืออาจจะดูเลขพับที่ตัวถุงได้เลย วิธีการใส่นะคะ ให้ใส่กิ๊บล็อกให้ลงล็อก ซึ่งแต่ละประตูจะมีกิ๊บล็อกเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้น แล้วเราก็ใช้มือกดยางขอบกระจกนะคะ จัดระเบียบให้เรียบร้อย ตามด้วยใส่น็อตกลับเข้าที่เดิมนะคะ ด้วยประแจก๊อกแก๊ก ค่อยๆหมุนเข้าไปให้พอตึงนะคะ ไม่ต้องให้แน่นมาก ต่อไปนะคะ เราจะมาเปลี่ยนยางขอบกระจกด้านหลังขวากัน ซึ่งขั้นตอนการเปลี่ยนนะคะ ก็จะเหมือนกับการเปลี่ยนยางขอบกระจกประตูหน้าเลย ซึ่งยางขอบกระจกที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะคะ เป็นยางขอบกระจกแบบโครเมียม ช่วยเพิ่มความเท่ให้รถของคุณ ดูโดดเด่นไม่ซ้ำใครบนท้องถนน หากท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถทักเรามาได้ที่ ไลน์ แอด แอท mugo underscore shop ค่ะ ส่วนยางขอบกระจกทางฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็ทำแบบเดียวกันได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้ยางขอบกระจกที่คอยรองรับการขึ้นลงของกระจกประตู และยังช่วยป้องกันฝุ่นละออง ความชื้น น้ำฝน และเสียงรบกวนจากด้านนอกไม่ให้เข้ามาในตัวรถแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ให้คนใช้ฟอร์ดได้รู้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ